ไม่น่าเชื่อว่ากูจะทำนายถูกว่ามันจะมีขนาดนี้ มันยังไม่หยุดยี่ห้อใหม่ๆมาเรื่อยครับ
ต้องมีใหม่ๆไปเรื่อยๆแหละครับ ไม่จบง่ายๆหรอก
ครับ
ท้ายก็พูดแล้ว
พร้อมแล้วนิ่งไว้นะครับเดี๋ยวจะชี้แจงอะไรนิดนึงนะครับ ทดสอบนะครับ อ่ะก่อนซ้อมมาชี้แจงนิดนึงว่า ทุกเช้าที่เรามาฟังธรรมนะครับตอนนี้ให้เธอลองหันไปมองไอ้โต๊ะญี่ปุ่นที่พวกเธอจัดนะครับนี่พวกอาจัดให้ใหม่แล้วนะครับเพราะงั้นทุกครั้งนะครับหลังจากเสร็จแล้วขอให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยบางตั้งจะสูงแล้วสูงอีกเราก็ยังไปเพลินอยู่
โดนโดน เมียนบ่งามเขาเลยว่าเอา
ตั้งไหนที่มันสูงเราก็เลื่อนไปสู่ตั้งต่อไปนะครับอย่าให้มันสูงมากเพราะมันจะโอกาสที่จะหล่นนะครับ
อ้าวดูซิต้นยางตัวนี้มันจะทำยังไง มันจะแก้ไขตัวมันเองยังไงดูดิ
นอนแดงแบงคนนั้นเลย
เออไม่แอ่งแม้งเรามันจะต้องโงขึ้น ยอดมันจะค่อยๆโงขึ้นโงขึ้น เนี่ยดูที่เอาไอ้ห้าปีก็รู้ เนี่ยมันจะโงขึ้นอย่างนี้ อ่า
มันจะขึ้นเองมันจะขึ้นเอง
จริงมันจะโงขึ้น
หาอะไรมาถมรากมันหน่อย
มีคนมานั่งเล่นตรงนี้
นั่งชิงช้า
จะเป็นเนี่ยเป็นไอ้
อ่าอีกหน่อยจะเป็นที่ให้ทุกคนนั่ง นั่นนะเอาเอาดินมาโปะให้มัน
ดินมาโปะให้มันหน่อยนะ
เอามาดินมาโปะโคนโอ้ยจะไปทำอะไรมันเอาดินมาโปะโคนนะไปให้เป็นต้นยางแบบเนี้ย
อ๋อโปะแล้วนี่
อ่า
โปะแล้วยัง
ยัง
หญ้าขึ้นแล้วเหมือนปกติ
คิดว่ามันงัดดินขึ้นมาแล้ว
งัดดินขึ้นมาเรา
ใช่ใช่งัดดินขึ้นมา
ทำมันโพนเลยทำเป็นโพนถมให้มัน
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะมาถึงนี้เลยไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวต้นนั้นก็สิลงมาคือกันนั่นน่ะต้นนั้นก็สิลงมาคือกัน
อ่า
ไม่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแนวเหมือนกัน
อ่า อ่า
รากรากแก้วมันก็จะลงมา
นั่นแหละเนี่ยแหละเราเปลี่ยนเราก็เอาดินมาโพนให้มันพัน
มันมีต้นน้อยอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าแล้วก็ปล่อยมันดู
อันนี้ของพุเตสันตาปลูกนะต้นนี้
อ่า แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ย ที่นี่นะปุ๋ยเกลื่อน ปุ๋ย
นี่เจ้าของลุงปุ๋ยอยู่ข้างหลังนี่ครับ เจ้าของลุงปุ๋ยอยู่ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากเอ่อเปลี่ยนจากไอดินมาเป็น ไทยแท้แล้วเหรอ
เอาพอได้อยู่กับพวกนั้นเลยเป็นเจ้าของพอได้หนีก็บ่ได้เลยเว้ย
<laughs> สาธารณโภคีนี่เปลี่ยนเจ้าของง่ายจังเนาะ
พอได้อยู่ประจำพวกนั้นเลยเป็นเจ้าของ
แล้วไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของเป็นเดี๋ยวเดียวกันนี้จ้อย
เมื่อยเว้ย
โอ้ย โอ้ยใบมันงามจังเลยเว้ยเนี่ยโอ้โห ใบยังก็กุบเจ๊กุบเจ๊กนะ
สุดท้ายมันก็สุดท้ายมันก็เขียวเนี่ยมันดำเลยสุดท้ายมันก็เขียว
เฮ้ยเขียวก่อน
เหรอ
อ่า
มันเขียวก่อนหรือว่ามันขาวไอ้มัน
เขียวก่อนเออเขียวก่อนแล้วดำ
เขียวก่อนแล้วมันดำ
นี่นี่นี่ดำนี่ไง แก่แย่นั่นแหละเขาเขียวแล้วก็ค่อยดำลงมา
โอ้ยมันมันดำบัดเถาเนี่ย
สีม่วงไม่ใช่สีดำ
สีหน้าครับ
นาคที่ไหนละม่วง
ใต้บาดาล
ลงน้ำแล้วมันไม่ค่อยโต ลงดินแล้วโตตรงนั้นที่ลงน้ำ
อ๋อ นี่นี่นี่ไงอยู่ในอ่างนี่ไง นี่อยู่ในอ่างนี่ไงใบเล็ก พอลงดินแล้วโอ้โหเนี่ยนี่อยู่ในอ่าง ใบเล็กเนี่ย
ในอ่างมันได้แต่น้ำ
อ่านี่อยู่ในอ่างใบเล็กเพราะว่าอยู่ในดินโอ้โหบ่มเลยนี่ก็อยู่ในอ่าง
อาหารมันหลายกว่า
อ่านี่ก็อยู่ในอ่าง เออเอาลงดินแล้วโอ้โหใบบ่มเลย
เนี่ยค่ะดอกเนี่ยค่ะที่ว่าที่ว่าอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้
อ๋อ
ดอนย่าออร่า
ดอนย่าออร่า พุทธรักษา อ่าแล้วไอ้สีอะไรก็อร่อยมันเหมือนกันนะ มันก็ อ่านิ่มนิ่มลิ้นดี มันนิ่มนิ่มลิ้น โอ้นี่มันกฐินทำกฐิน
กฐินโบราณครับ
เออกฐินโบราณไม่ใช่กฐินเทศ ไม่ใช่กฐินเทศเนี่ย
ไม่ใช่กฐินยักษ์
ไม่ใช่กฐินยักษ์
กฐินไทยแท้
กฐินไทยแท้
บอลบอลดำๆเนี่ย คอลคาเซีย
<laughs>
และ
คลอคาแล
บอลนอกนำเข้า ราคาแปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย
โอ้โห
สวย
บอลนิโกรนี่เอง
ไปหูสาวมีกับเขานะอโศกเนี่ยมา บนดำบนเดิน
เดี๋ยวนี้สั่งต้นไม้ทาง Lazada ให้มันส่ง
โอ้โห
กรุงเทพล็อกดาวน์ไม่เดือดร้อนหรอกก็สั่งฟู้ดแพนด้ามากินแก๊ปสั่งแก๊ป
มันไม่มีเงินสั่งนะท่าน
โอ้ยแล้วทำ work from home เดี๋ยวนี้
เขาให้ซีพีเหมาอะครับ
ใน จี ที เอ็ม เอ็ม มาครับทุกวัน
อ๋อนั่นของกินนะที่บ้านผมก็หอมกระเทียมสั่งเพราะว่าไปซื้อตลาดไม่ได้
ปลูกข้างบ้านก็เหลือแหล่แล้วไม่มีก็ทำกระถางขึ้นห้อยที่ลำคาปลูก มันโง่อะไรกันนะกันนา
คนนี้ก็เล่นแต่กับต้นไม้เล่นกับคนอื่นสู้เขาไม่ได้สู้กับต้นไม้ด้วยมันไม่เถียง
คนฉลาด คนฉลาดหาที่อยู่หาหามุมที่ตัวเอง
ท่านจะโดนไหมคะ สายไฟเขาจะมาเล่นงาน
เขาก็ลื้ออยู่แล้วธรรมดา
มันก็ต้องตัดไม่ตัดมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก มันไปทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็เสียเราเสียพวกคนนี่แหละ ต้นไม้มันไม่รู้เรื่องหรอกมันตายมันก็ไม่รู้เรื่อง
มาแล้วมาแล้ว
คุณ รถสี่ล้ออยู่
ตัวตัวตัวขาไม่ขาไม่ถึงครับ
นั่น
เอารถรถใหญ่กว่าตัวมันก็เลย
ตัวใหญ่กับเจ้าติว
เล็กกว่าติวครับ
ซื้อ ซื้อเผื่อ
เอาไม่ได้แลนหาพ่อครูเดมแลนคุณหาแลนหาท่าน
รู้จักท่านแสนดินคนเดียวมา
ท่านแสนดินไม่ไป
นี่
เพื่อนถามหาท่านแสนดีมานานมากแล้ว
โอ้โห
ท่านแสนดินไม่รู้เหรอ
โอ้
สาวเอ๊ะแบบคำพูดนี้มาจากไหนเนี่ย
เ
ก่งนะ สมบัติสำนวน ไปไหนกัน
แต่เดี๋ยวมักไปมักมันก่อนคนเรา
อ้าว
สาวๆตัดพอ
สำนวนคนที่ไร้กา
น่า
เอาอะไร
ไปไหนล่ะเนี่ย
ไปไปขายของแทนพี่สมพรอาทิตย์นึงค่ะ
อ้าว
อุทยานค่ะ
ขายใหญ่
รถผู้ใด
โอ้ยรถเขาใช้ของเขาแหละ
ผู้ดาเหรอ
เออ กระดา
รถวัดนี่ละมั้ง
ไม่รู้เขา
บริจาคมาเรื่อย
มีแต่ขยะมาเรื่อยๆไอ้ไม้แกะกล่องไม่ค่อยได้หรอก
โอ้ก็เต็มรถแล้วนะ รถแล้วรถแล้ว
จะได้
รถแล้ว แล้วแค่นี้ยังยังไม่ครึ่งเลยนี่ถนนยังกินถนนเขาไปครึ่งทางอ่ะ
เดี๋ยวก็เต็มรถตรงไหนตรงนี้เหรอคะ
ต้องอันนี้ออกหมดแล้วเนี่ยต้องยังกินถนนเขาไปครึ่งทางอยู่อ่ะ
เขาจะเลี้ยวด้านนี้
มันแคบเว้ย มันแคบ อ่ากินกินที่เขามาแคบเลย
ยากเลยครับแต่พยาบาทเลย
ให้มาดูดูตัวอย่าง
แต่ก็พยาบาท
ที่อื่นเขาก็อย่างนี้
พอพอถึงจุดที่เหมาะสมก็หยุด
จะโค้งไง
ก็หยุดหยุดให้
ต้องเปิด
โอ้พุทธรักษานี่มีทั้งขาวทั้งเหลืองทั้งแดง
ของผมก็ ร้าน
ครับ
มีสีชมพูด้วย
ทั้งส้ม ส้มก็มีสีชมพูก็มีมีทุกสีเลยเนาะ
ทางด้านซ้ายนี่มันจะโค้งมาก
ไม่มีสีม่วง
แต่ทางด้านขวามันอยู่ฝั่งตรงข้าม
สีม่วงมีไหม ไม่เคยเห็นเลย
พุทธ
แต่เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งออกหรอก
อ่า
มันออกไปทางนู้นเป็นหลักกันเลยครับ
เนี่ย
มันไม่มาทางนี้ครับ
โอ้ลายลายด้วยเนี่ยใบลาย
มันเข้าไปเลย
โอ้นี่นี่ไปขายเนี่ยกล้วยลายเนี่ย
กล้วยด่าง
ขายแพงแล้วเนี่ย พุทธสาด่าง
แล้วดอกมันจะ
อ้าวคนโบราณ
ออกไปนู่น
คนโบราณคนโบราณ
มาแล้วยาย
นี่อันนี้เดิน
ผมผมลงปุ๋ยช่วงนี้ ไม่
เห็นไม่ยอมเดิน
ขายขายไม่ค่อยดี ขายไม่ดี
จะมาดูอากิ่งแค่นั้นแล้วก็จะกลับละ ไปไม่อยู่แล้วนี่ค่ะ ฮะ
ศีรษะไม่เหรอ
ยังไม่มา
กลับไปยัง กลับยัง
ยังไม่กลับ
ยัง
โอ้ยไปติดทุเรียนไม่มาแล้วไปโน่นได้กินทุเรียนอ่ะ
เออกินทุเรียนภูเขาด้วยเนาะ เออทุเรียนภูเขาด้วย
กลับมาเดินปลอเลย
เอาไปทำอะไรมา
โอ้โหเสียวดังทุเรียนเจาะโลก
อ้าวป้าหมูไม่ได้ไปด้วยเหรอคะ ป้าหมูจ๋าป้าหมู
หมูจ๋าเนี่ยหมาจูนะ
เท่าเดิมครับไม่มาครับ
อ๋อยังไม่มาเหรอ
วันที่สามสิบค่ะ
อ๋อยังไม่มาเลยเอ้า
ว่าคุณอ้อยเขารีบตัดไม่ให้ทำงานเยอะเดี๋ยวมีปัญหา
ปวดหลัง
เป็นคนที่ร่างกายสรีระไม่เคยเต็มเต็ง เรานี่ก็ยัง โชคดี ไม่มีเคราะห์
หลังคาบ้านใน
พอท่านถามถึงเรื่องอายุพ่อสะอาดนึกเทียบนะคะพ่อสะอาดกับยายธรรมนูญกับพ่อชัย
อ่าเขาปีรากากันทั้งคู่
โดยสรีระนะคะ
อ่าเราปีจอ
เอาผู้หนึ่งคลอดลูกผู้หนึ่งไม่ได้คลอดลูกเลยมันก็ต่างกัน
อ๋อ
พ่อสะอาดเหรอคะ
เอาพ่อสะอาดเราไม่ได้คลอดลูกนี่
แล้วยายธรรมนูญนะคะ
เอาเราคลอดลูกเด็กเรามีลูกหลายคนเลย
ก็หลายคนได้
พอคลอดที่ก็เลือดไหลถิ่มตั้งเท่าไหร่เป็นเงินบอก
เป็นลิตร
เออ
มีขาออกมีเรื่อง นักก่อน
เฮ้ยผ่าออกเลือดไม่มากเท่าหรอก
เยอะค่ะ
เหรอ
ที่ต้องให้เลือดก่อน
ฉีดเลือดจางมาก
ผ่าทั้งสองคนเลยเหรอ
สองคนค่ะ
เจ้าเจ้าคุณนี่มันผ่าหรือว่าคลอดปกติ
เขาปกติ เจ้าปุ่นนี่เขา เขาไม่เอา
แรกผ่าคนที่สองต้อง
เออเขา
ก็พร้อมมีจะปิด
จะต้องออกเองให้ได้เออเก่งนะรุ่นเก่ง
ตัวมันก็เล็กๆนะ
<laughs>
อันไว้ออกวันที่หนึ่งไม่ได้เลย
เออ
ไปที่จะออกท้ายปีเลย
เจอท้ายปี
ตายเลยนะท่าน
ไม่เดี๋ยว
ตายเลยนะ
ไม่ได้ท่าน
ตายคาท้องอ่ะถึงเวลาออกอ่ะ
ตายกลม
มันก็ผิดเดียวพี่ก็บอกฝนจะตกฟ้าจะร้อง
ตายคาท้องมาแล้ว
นี่เป็นแม่นาค
เอ้
อันไว้หน่อย
เด็ก
เป็นตำนานผีเลย
เป็น
ที่เก่าเก่าที่มาโศกอ่ะ
เป็นแม่นาคเป็นแม่นาคราชธานีเลยเนาะ
ถึงเวลา คลอดไม่คลอดอ่ะ
ไม่ใช่บ้านนาคพระโขนง
ถึงเวลาคลอดไม่คลอดครับ
แม่นาคราชธานี
โรงพยาบาลนอน
เดี๋ยวคนมาสร้างหนัง
ตาย ตาย
<laughs>
ออกมาตาย หมอเว้ยทำไมมันนานเนี่ย้
โอ ดอกงามซะเนี่ยโอ้โห
ยา
มันจะแดดดี
ผักบุ้ง
ถึงเวลาแล้ว
ผักบุ้งเทศ
กินก็ไม่ได้
หมอไปคือไม่มีแรงเหลือหมอ
ไม่ได้เลย
เหรอ
บอกไว้
โอ้ดอกนี้กินไม่ได้เหรอ แม่ไม่น่าลิ้มลองละนาลิ้มลองดูนะ
ดูแมลงยังไม่กินดอกมันเลย
ใช่ มันอาจจะมียา
กิน
เยอะเลยโอ้โหออกดอกเต็มเลย
พร้อมกันเลย
<laughs> โอ้โหผักบุ้งเทศ ผักบุ้งฝรั่ง
นี่แมงผู้มาแล้วโอ้แดดดีดี
โอ้แดดร้อนหัวเลย
แดดอย่างนี้
เผาหัวร้อนเลยคนมีผมก็ยังชั่ว เราไม่มีผมนี่ร้อนเลย
เดี๋ยวทางนี้ไหมคะจะได้หันหลังให้แดด ไปทางนี้แล้วหันหน้า
อ่ะ ไปทางนี้ก็ได้ปะ ไปทางนี้มันตันไปทางนี้ ไป
นี่หันหน้าให้แดดแสง
ไปไปร่องนี้ไปถนนนี้ถนนมันยุ่งถนนนี้ยุ่งไปถนนนี้ค่อยคล่องนะ
โอ้ยไปบ่ได้นั่นน่ะ
โอ้ยขี้โคลนอีกเว้ย
ไปไปไปอีกสายหนึ่งไปอีกสายหนึ่งครับ
ซอยนึงครับนี่ซอยจริงซอยจริงครับอันนี้ซอยปลอม
โอ้โหสายลายซอยเว้ย ลายซอย
อ้อม
อ้อมน้อยอ้อมใหญ่
กับต้นอะไรทางนกยุง
เดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างก็ชุดสวนหย่อมไว้ตรงนี้
หางนกยูงสีอะไรนี่ ไม่บอกสีอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
แล้ว พ่อเพาะอะไรล่ะครับเขาก็ไปปลูกให้หมดอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ใช่ไม่ไม่อันนี้เขาปลูกก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
พ่อเพาะนี่รู้สึกกระจายทั่วบ้านลาดเลยนะครับ
เออไม่รู้อ่ะเอาเอาแค่ต้นเดียว
ก็เห็น เห็นหิ้วไปปลูกกันติดแล้วนะครับปลูกผลครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
รอด อืม เอาแค่ต้นเดียวนั่นแหละติดต้นเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวมันไปเอง
อืม
อ่านก ทำรัง
นึกถึงตอนที่มันจะไม่รอดนะคะ
เหมือนไม่ใช่
ที่หญิงไทยกับเขตมาช่วยกันตอนนั้น
อะไร อ๋อ เนี่ยมันก็โทรมไปเยอะเนี่ยกิ่งกิ่งตายเลย
เหมือนไม้แคะเลย
อ่าแล้วทีนี้ฟื้นแล้วโตละ ฟื้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วใหญ่แล้ว
อันนี้ได้ได้กินดอกครับตัวนี้ได้กินดอกแค่
ตรงนี้ก็เป็นบ่อนะคะ
อันนี้ก็แค่นี่ก็แค่นี่ได้กินดอก นั่นน่ะตามต้นน่ะ
ไม่ตายครับไม่ตายทำไมร่วงจากแรงเกิน
โอ้โหไม่มีตก
นี่นี่นี่ก็ใช่นี่ นี่ก็แค่โอ้แค่เยอะเลยนี่
เขาปลูกไงนั่นเขาปลูกมา เขามาปลูก โอ้เขียวงามเลยนี่กัมปูอ่ะ อ่างามเลย ตอนนั้นส้มโสมตอนนี้ขึ้นมาโอ้โห เต็งเลย คนมาอยู่กับมันมันเลย ตื่น แต่ก่อนนี้ไม่มีใครดูใครแลไม่มีใครมาเอาใจใส่มันเลยเหี่ยว นั่นชอบคนนะ
คนไปชมมันคนให้น้ำมันก็เลยอวดใหญ่เลย
นี่คนละอย่างนะนี่ไอ้นี่กันเนี่ย
ดอนย่าออโรร่า
อันนี้ดอนปูเหรอ
ไม่ใส่ใส่
อ๋อไม่ใช่
สิริกิติ์มันจะท่านมัทีมีเด็กไปเล่นสงสัยจะงามเพราะมีมีเด็กไปเล่นเยอะแยะ
ไม่ใช่ดอนปูเหรอ นั่นดอนย่า
โอ้ผู้ได้เห็นถนนนี่เลยนี่
โอ้โหเจ๊เกียวมาจัดการเนี่ยโอ้โหนี่นอนหลับกันแล้วมันเขาเจ๊เกียวมาทำตอนกลางคืน ไม่ใครรู้
มองมองหาของไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยรถจักรยานเขาก็จะล้มอีก
โอ้ยจะกินกินหินแห่เด้อเฮ้ยของกินแห่บักใหญ่นี่บ่เอามาใส่อ่ะ
ของบ้าน
โอ้กลางคืนไปอยู่ก็ไปไปขุดเอาทีหลัง
ครับเขาไปถือกันมา
เออ
รถตักเข้ากับนี่
เออ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาไปขนมาใหม่
มีหน่อไหม
กำลังวางแผนอยู่จะไปหมดแล้วทำเยอะเร็วเป็นปุ๋ย
เขาไปกินหมดแล้ว
โอ้ยแหนงก็แหนงดิหนอ แหนงไม่ใช่หนอหักแหนงมันเล่นน่ะ
มันใกล้จะลงโทษแล้วมันหน่อย
มีเหรอ
มันดีป่ะ
ไม่เยอะหรอกครับ
ไม่เยอะไม่เหมือนตรง
เออเดี๋ยวไงมาเดี๋ยวเขาเอาอีกขนาดเขาเห็นอยู่เขาเขาจองไว้อยู่นะ
ดีแล้วครับ
โอ้มันเยอะ
ทางก็ล่มนะครับ
อันนี้นี่ถ่ายอะไร
กิมซุง
กิมซุง
อยู่หน้าบ้านแม่ครัวหมด
ปลูกมันท่วมมามาไล่ยิง
รกแล้วภูเขา ภูเขารกแล้ว
ต้นหลิวต้นหลิวดีนะ
นั่นน่ะมันเต้นั่นน่ะเอาเหลืองมาเสียบ
ต้น bottle brush bottle brush
น้อยเนี่ย
ได้ที่ลายสีกำลัง
bottle brush
อ๋อมาถมบ่อนั่นนะคะเป็นบ่อขยะ
ใช่ permaculture ไง ทำบ่อนี่
นี่ สู้นี่บ่ได้นั่นน่ะ
โอ้เยอะเลยนะ
เดี๋ยวเลยมะนาวหมักนาว
บักสมเกี้ยงหรือบักนาว
เน่าครับเน่าครับ
นี่สวยเลยเนี่ย กำลังกินอยู่หลายหน่อโน่นหน่อข้างในนั่นอีก
เดี๋ยวเขาประกาศเก็บหน่อไม้
โอ้ยหลายหน่อ
เดี๋ยวหัวแหลมมากเลยครับกินแต่หน่อไม้
วาย
นะแป๊บอ่ะ
อะไรอ่ะ
แป๊บแป๊บเดียวนี่แสดงว่าแป๊บพลาสติก
ทำไมแป๊บอ่ะเขาจะทำไม
ขนมมาถวาย
ฮะ
ขนมมาถวาย
ใส่บาตร
ไม่มีบาทมา มีแต่บาททอฐาน
เออเอาบาทบาททา
ไม่มีบาทตระ
อะไรยาวิตามิน
ใส่บาทได้ไงไม่มีบาทมา
ให้พ่ออ้วนๆ
โอ้โห
ให้พ่ออายุมั่นขวัญยืน
อยู่กับลูกหลานนานๆท่าน
อร่อยคุ้มค่านี่หน่อสวย
แถวๆนี้แถวนี้
หน่อสวยอะไรนี่คือหน่อนี่สูงแล้ว
มันกำลังแตกกอครับ
อีกหน่อยเต็มไปหมดนะบ้านบ้านลาดเนี่ยอีกหน่อยหน่อไม้เต็มคนเข้ามาหาหน่อไม้กินที่นี่ก็สบายแล้ว ไม่ต้องเข้ามาถึงข้างในเนาะกินข้างนอกก็เลอะแหละเนาะ โอ้ นี่ก็ขึ้นย่างขึ้นจมเลยโอ้โห นะ
ครับเบิ้ง
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างหลังก็มีนะคะ
หกข้างในอีกหก
นู่นค่ะข้างหลังก็
เจ็ดโอ้ล้อมเลย
ล้อมล้อมเขาเลย
ไม่ไม่เก็บไปอ่ะ
ครับมาทีเดียว
นะ
ไม่ขุดออกไป
เยอะเกินเยอะ
ข้างล่าง
หมดก็เก็บไม่ทัน
ใช่นี่อีก ไม่ทันแล้วครับ
เก็บไม่ทันมันเยอะเขาเก็บเขากิน
เขาไม่เก็บที่ที่เข้ายากเขาเก็บแต่ข้างทางนี่แหละครับท่าน
เดี๋ยวอีกหน่อยคนบ้านลาดหัวแหลมๆมันหน่อไม้ ฉลาดไงหัวแหลม โอ้ยต้นหมูต้นหมาขึ้นไป
แต่ต้นกล้วยตัวนี้สวยงามว่ะกล้วยบ้านผมไม่งาม
ต้นหมูต้นหมาขึ้นไปยุ่งกับต้นมะกล้วยต้นกล้วย
ดีนะคะไม่มีกล้วยด่างมีกล้วยด่างก็ยุ่งเลย
โอ้ยมันแค่แค่เทคนิคทำให้มันออก ให้มันออกไอ้ปีกลางต้นไหมล่ะแล้วค่อยก็จะได้มา
ห้าแสนนะต้นหนึ่งห้าแสนอ๋อ
เฮ้ยแสนเดียว
นี่ค่ะต้นแบบว่าแล้วแต่ขนาดนะคะ
โอ้ ต้นกล้วยห้าแสนอีกขนาดแสนเดียวว่า
เขาเขาบอกว่าเกิดธรรมชาติกับเหมือนเอามาเพาะก็ต่างกันด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้ แม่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 
งอกงามทั้งนั้นเลยเนี่ย
พูดเอาราคา
งอกงามหน่อยดู
งอกงอกงามเลยงามทั้งนั้น
งอกงามนี่
อยู่ที่ความขยันครับ
งอกงามงอกงาม
กล้วยสวยมาก
โรยงอกงาม
โอ้แสดงว่า
แล้วอย่างเงี้ยนะมันไม่เปียกเลย
แสดงว่ามีลงปุ๋ยเองนั่นน่ะ
แล้วมันจะลงไปเหรอเนี่ย
เนี่ย
ไอ้
โรยงอกงาม
บางคนก็ซื้อด้วยนะครับครับ เขารู้สึกว่าเขาได้มีเงินไงครับ
มันก็โปะๆไว้อย่างเงี้ยมันก็
ใช่มันอดมั่งอดมี
ใช่ครับมันสูบมัน
อดมั่งอดมีอดมั่งอดมี
มันแรงครับมันแรง มันแรงครับ
อดมั่งอดมี
ไม่ต้องชงละลาย
ปราบมายราบ
มันยัง
เอาเอาเถอะจะขยันขนาดไหนดู
เอาไม่ได้ครับ
เนี่ยเศษอะไรพวกนี้เงินทั้งนั้นนะทิ้งขยงขยะดูนี่เนี่ย
เอารถ ตัดแล้วเก็บไปเลยครับ
โอ้นี่เก็บขึ้นไปเนี่ยขายเลี้ยงตนก็ เหลือแหล่ในเนี่ยเก็บขยะทุกวันขาย จวนข้าหลวงจำลองเนี่ย จวนข้ารอง จวนผู้ว่าจวนข้ารองจวนข้าหลวง โอ้ต้นว่างามขึ้นแล้วเนาะ
พายุเตอร์มาพายุจากบ้านบางคนก็หากิน
ตอนนี้ ต้น ว่างามขึ้นแล้ว โอ้โหหญ้าเขียว
ต้องพบผู้ใหญ่บ้านคนดูแลสวนที่นี่ครับ
สวยละ อืมเป็นคนสวนที่นี่โอ้ทั้งนั้นมันก็ต้อง ได้
โทปริญญาเอกเท่านั้นแหละครับ
เกียรตินิยม
อ่าไม่ใช่อ่ามันก็ต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ต่ำ
นี
ระดับ่แอด
ลุงตู่อยู่ตรงนี้ลุงตู่อยู่ตรงนี้
ปลูกดินอย่างเงี้ยต้องระดับเนี้ยคนสวนต้องระดับโทระดับเอก
ถ้าเอถ้าเอหมดนี่ก็ได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งที่
ดูอันนี้อันนี้ออกนอกหน้านอกตาเลยค่ะ
ต้องเอาไว้นะครับเนี่ย
โอ้ ล่อใจกุมาราเลยเนี่ยยังออกหน่อเล็กอีก
ท้าทายนะคะ
อ่ายังไม่ยอม
จะได้ขยาย
เดินไปสะดุด สะดุด
ท้าทายเลย
โอ้ มีขนด้วยฮะ
มันกินพื้นที่ถนน
ก็นั่นข้างในนี่ก็มีเนี่ยนั่นน่ะ
มีหมดนะอ้อมเลย อ้อมเลยอ้อมต่ออ้อมเกาะเลย
อะไรก็สับซับ
มีมะพร้าวมะพร้าว
โอ้ ลูกมะพร้าวมา เล่นโกโก้อย่างนี้เลยนะปาโทคนก็ซื้อกินนะลูกนึงกี่ตังเนี่ย
กินเสร็จแล้วก็วางไว้
อ๋อกินแล้วว่าโทหลอกเรา โอ้โห เอาลูกมะพร้าวมาเป็นไอ้นี่เลียงเออเท่ไปอีกแบบ
ไม่ฉลาดเท่า
เออโอ้โหดอกแก แกทิเบต ดอกแกทิเบตเนี่ย
กินแล้วเมาป่ะนี่
<laughs> แค่เส้นนั้นนะมันมาได้ดอกกังของ
ปี
ดอกปีบครับ
กาสลอง
ดอกกังของ
ชื่อเดียวกันเลย
ดอกกาสลอง
สลอง
กาสลองกังของดอกปีบ
หอมหอมสูบครับ
<laughs> เอาไปตากแห้งแล้วก็ดูดกันชุยโอ้เยอะแยะไปถ้าขยันทำนะครับ
เอาสีเหลือง
ก่อนนี้ใหญ่นะนี่น่าจะมีหน่อเยอะ
แล้วเวลามันเกิดมันจะเป็นสีอะไร
อ้าวก็ดอกสีเหลืองก็สีเหลือง
ก่อนนี้ก็ใหญ่ ไม่เห็น
มันไม่มีดินอยู่ข้างหน้าก็เลยไป
มันซ่อนอยู่ข้างในดินอยู่ข้างล่าง ดินมันอยู่ข้างล่างเออเห็นหน่อนี่ ไอ้นี่ตายไว้แห้งตาย ตายโคม
จะไม่มีบุ่งแล้วนะคะเนี่ย
มันมีอยู่เก่า
ยังไงก็ต้องรื้อเพราะมัน
บุงเก่า
ยังไม่ได้ซื้อ
โอ้ยนั่นจ่ายแล้วจ่ายตังค์แล้ว
เอาบงนั้นไปที่ไหนแล้วนะ ขอแล้วเนี่ย
ฝั่งโน้นก็ของเรา
อันนี้ไอ้บงนี้ขอขอขออนุญาตลอกแล้วนี่
จะทำ
อ่า
อ๋อใช่มัน
โอ้ยกว่าจะมาลอก
มันไม่เห็นบุ่งแล้วไง
ไม่รู้อีกชาติไหนก็ไม่รู้จะมา
ถ้าลอกไปเรือจะได้เก็บข้างในทำเรือเล็ก
เออ จะได้พายเรือไปหาบัวลอยสบายเนาะ โอ้แดดมันร้อน ร้อนคีงเลยเว้ย แดดร้อนคีงเลย นี่ต้นใหญ่นี่นะใหญ่
เออนี่นี่นี่ต้นนี้นี่นี่นี่
เข้าขา
เอ๊ชาลีอินทรจิตตายแล้วใช่ไหมใช่ไหม ฮะ ตายแล้วเนาะ
ชาลีไปแล้ว แต่ว่าจะเผาหรือยังแค่นั้นแหละ
เหลือแต่สุรพล ทนวันนี้ เพื่อนๆตายกันไปหมด แต่ชาลีเขาแก่กับเราหลายปี แปดเก้าปี เขาหนุ่มทนนะชาลี เขาไม่แก่ง่ายๆเขา หนุ่ม
ต้นติ่งต้นติ่ง
ต้นติ่งขาวแต่แต่ติ่งต้นติ่งมีม่วงมีขาวมีแดง ต้นติ่งสีม่วงเยอะ นี่ไงสีม่วงเยอะเนี่ยต้นติ่งม่วง
แต่พอเราอยากให้สวยงามเราก็มาปลูกใหม่
คือต้นไหนที่มันถูกสี
นี่สีชมพู
คนตายหรือเปล่าเนี่ย
เราปลูก
<laughs> คนใต้แปลงคนใต้ปลอม
เราปลูกคะน้า
ตายตายแล้วค่ะ
คนใต้ คนใต้ปลอม
ต้องชื่อเจี๊ยบเจี๊ยบสิเนาะ เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไม่ต้องเลี้ยงมาอยู่ที่นี่แล้วลูกเต้าไม่ต้องเลี้ยงเลย โอ้โหเอา คนแย่งกันเลี้ยง คนแย่งกันเลี้ยง สบาย
เย็นเย็นนึงมาส่ง
ตอนเย็นๆก็มาส่ง
เขาแยกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี้ของใคร ชั่วโมงนี้ของใคร
ให้เช่าเป็นชั่วโมง
มันดีเนาะบ้านเราเมืองเรา
ให้เช่าไปเลี้ยง
บ้านเราเมืองเราเฮ้ยอะไรย้อยลงมา ต้นต้นไม้มันสูงใหญ่เดี๋ยวนี้มันเขียวเต็มไปหมดเลย ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่มันโอ้โห มาใหม่ๆโอ้โหมีแต่อุ่มไม้เท่านั้นเองต้นไม้สูงไม่มีเลยร้อนหัวแดง บรรดาด เดี๋ยวนี้โอ้โห
มีถนนคอนนกรีด
มีขนมคอนนกรีดแล้ว ก็นี่ไงแล้วเอามาขยายพันธุ์ได้
จะได้มีสีชมพูมีสีสัน
เดี๋ยวมีหมดแล้วบรรลานเนี่ยเดี๋ยวมีหมด
นี่น้ำท่วมมันไม่ตาย
โอ้แมนกระทกโลก กระทกครับ กระทกโลก
ดูมือใช้มา
กล้าวางไม่กล้าขับแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะลบ ตวาดเอา รถใครรถมันที่พ่อ รถพ่อก็ไปขับรถไหน
แก่ๆนู่นนะ โอ้แก่แล้วขับรถแก่ กระทกโลกก็ไม่กล้าเถียงพ่อหรอก พ่อเขา คุมอยู่ กระทกโลกก็เป็นลูกปลาขาว ปลาขาวเป็นคนเลี้ยง กล้วยไม่ได้เลี้ยงหรอก
เตื่อยแล้ว มันถึกแดดมันเตื่อยแล้ว
แดดร้อนๆลงมาก็ลงไปเรื่อยๆ
ถูกแดดมันเตื่อยเลย
อีกหน่อยจะมีแมงกระเบี้ยไม่ใช่น้อยที่เนี่ย มันจะอยู่แมงกระเบี้ยแมงไอ้ ปอแมงอะไรจะมา อ่าไปคุณขึ้นไปก่อนเลยได้ ขึ้นไปที่ พี่แต่งแล้วเนี่ย
ไอ้นี่อะไร
ไม่รู้ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ รู้สึกว่านึกว่าเห็นอภีขวัญร้องอ่ะ
เหรอ
นึกว่า น่าจะใช่นะ เดี๋ยวต้องถาม
ใช่เสียง
แกแต่ง
แต่งเองแล้วเนี่ย
เออแต่งในเข้าท่า <laughs> ไปบางเพลงก็บอกเข้าท่า
โอ้พอดีเลย
เออยังไม่เหลือต้นทีเดียวอ่ะ
ตัวเดียวมาได้คู่
ขี้อยู่ ต้นขี้เอง คือตัวขี้ไงตัวเดียวขี้ ขี้ ตัวเดียวก็มาขี้ขี้เราขี้คนเดียวก็มาขี้แล้วคู่
เก้าโมงพอดีเลย ทำเวลาเป๊ะเลย